เมื่อใดก็ตามที่มีชาวรักละโว้ยในชุมชนเสียชีวิตลง ครอบครัวจะก่อกองไฟหน้าบ้านไว้ตลอดเวลา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าในบ้านมีผู้เสียชีวิต และเชื่อกันว่าวิญญาณผู้เสียชีวิตจะมาอยู่บริเวณกองไฟ ผู้อาวุโสชาวรักละโว้ยที่รู้เรื่องเกี่ยวกับการทำพิธีกรรม จะได้รับเชิญมาเพื่อให้คำแนะนำและดำเนินพิธีศพตามแบบของชาวรักละโว้ย เพื่อให้ดวงวิญญาณของผู้ตายไปสู่สุคติ หลังจากที่สมาชิกในครอบครัวมากันพร้อมหน้า พิธีจะเริ่มต้นด้วยการอาบน้ำศพ ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง และคนรู้จักของผู้ตาย ต่างทยอยกันมาไหว้และอาบน้ำศพ โดยรดน้ำตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าของศพ เพื่อเป็นการไว้อาลัย และชำระล้างร่างกายให้กับผู้ตาย โดยน้ำที่ใช้อาบให้ผู้ตายนั้นจะนำพืชหอมบางชนิดใส่ลงไปด้วย หลังจากนั้นจะนำศพไปใส่ในโลงไม้กระดาน ส่วนในช่วงกลางคืนก็มีการเฝ้าศพ ซึ่งอาจมีการร้องรำทำเพลง เพื่ออยู่เป็นเพื่อนครอบครัวและญาติพี่น้องของศพ และไม่ให้ต้องเศร้าโศกอย่างเดียวดาย ส่วนในวันรุ่งขึ้น ญาติพี่น้องจะเดินทางไปทำพิธีแห่ศพ โดยมีการเคลื่อนศพ เพื่อนำไปฝังที่บริเวณสุสานของชาวรักราโวย ในสมัยก่อนนั้นยังไม่มีรถยนต์ จึงต้องนำศพใส่โลงและช่วยกันหามไปที่สุสาน ส่วนพิธีทำความสะอาดหลุมฝังศพประจำปี หรือการแต่งเปลว ที่ชาวรักราโวยเรียกว่าปุตัติไล นั้นจัดขึ้นในช่วงเดือนห้าทางจันทรคติ ชาวรักราโวยจะพากันไปที่สุสานเพื่อทำความสะอาด และถอนหญ้าบริเวณหลุมศพของปู่ย่าตายาย เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ และระลึกถึงผู้ตาย ทุกวันนี้พื้นที่สุสานของชาวเลหลายแห่งกำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤต เนื่องจากถูกบุกรุก หรือถือกรรมสิทธิ์โดยคนภายนอก เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ริมทะเลที่สวยงาม ปัจจุบันพื้นที่ว่างเปล่าชายฝั่งทะเลอันดามันหาได้ยากขึ้นทุกที และราคาที่ดินก็แพงขึ้นทุกที ดังนั้นจุดสุดท้ายของการพักผ่อนอย่างสงบของบรรพบุรุษของชาวรักราโวย จึงถูกรบกวนโดยกระแสการพัฒนาที่ไร้ทิศทางและไร้การควบคุม